สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไร้สังกัดดังซึ้งครับ ตะวันจะลับฟ้าแล้วพี่น้องเห็นไหมฮะ สวยงามจริงครับ ตะวันจะลับฟ้าแล้วนะครับ เรามาอยู่ที่บ้านสวนในยามเย็นๆนะฮะมารับบรรยากาศสบายๆครับ ยามเย็น ที่บ้านสวนกันนะครับ นี่ครับ วันนี้ทีมงานการตกแต่งสระไม่ได้มานะครับ แต่ เป็นการ เดินท่อนะครับ เดินท่อ อันนี้ช่างไปไหนไม่รู้นะ ฮะเขากำลังเดินท่ออยู่นะครับ เนี่ยเราเอาเศษผักมาทิ้งกันครับ นี่ เนี่ยกำลังติดตัวนี้ตัวน่าจะเป็นตัวสปริงเกอร์ครับเนี่ย เขาวางไว้แต่ช่างนี่ไม่รู้ว่าไปไหนไปซื้ออุปกรณ์หรือว่ายังไงครับ แต่ว่า ของที่เขาวางทิ้งอุปกรณ์เขายังอยู่ จะกลับมาอีกรอบหรือว่าไม่กลับมาจะทิ้งของแบบนี้หรือเปล่า ตรงนี้ช่างเขา แหวกกลางเลยนะครับ นี่ครับ เอา ขุดนะครับนี่ ขุดร่องกลางนี้เลย แล้วก็ใส่สปริงเกอร์ด้าน อ๋อเขามีสปริงเกอร์ซ้ายขวานะฮะมันเป็นตัวใหม่ระบบใหม่หรือเปล่าตัวนี้ ตัวหันซ้ายหันขวาได้หรือเปล่านะครับเนี่ยแล้วก็มีโอ้ นวัตกรรมใหม่ใช่ไหม ใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าเพื่อจะทำเป็นการตะกุยหรือเปล่าเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ นี่เหมือนนะฮะเหมือน ทำเพราะว่าถ้าขุดนี่มันอาจจะดินอ่อนๆอย่างเงี้ยน่าจะขุดง่ายนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ โอ้ เป็นไรน้ำมันออกเลยเอส นี่ ครับเป็นตัวปั่นนะครับเป็นตัวปั่น ตะกุยดินให้มันถึงดินอ่อนหรือเปล่าครับเนี่ย ต่อไปนู่นเลย นะครับบรรยากาศยาม เย็นๆครับ นี่เราก็เอาคันนี้ครับเอาเศษผักมาทิ้งกันครับ บ้าน สวนที่เรา อยากจะให้มีแล้วก็หวังว่า เราทำบ้านสวนเนี่ยเพื่อที่จะมารับบรรยากาศยามเย็นๆครับผม นะ นี่ก็บรรยากาศที่เรา ทำไว้นะครับ ตอนนี้เขาขุดด้านล่างเขาขุดผิดด้วยป่ะครับเนี่ยด้านล่างขุดยาวไปนู่นเลย นะครับแต่ว่าปลูกด้านบนยังไงดี นะครับตัวนี้เอ็นครับ ไม่ค่อยตรง นี่ครับ ใช้ ต้นไม้ อ๋อเดี๋ยวนี้เอาเดินไปดูหน่อยฮะนี่ครับ รถไถเขามาไถให้เราแล้วนะเนี่ยไถได้ งานเดียวหรือเปล่า นี่ ไถได้งานเดียว ครับตรงนี้นี่น้ำขังเลย ตรงนี้ต้องเอาดินมาถมสักหน่อย นี่ครับ นี่ไถได้งานใหญ่งานหนึ่งครับ งานนี้จะเป็นงานที่ เป็นงานใหญ่สุดนะงานนี้ นะครับ ก็ไถได้ประมาณนี้ฮะ รถไถเห็นกลับบ้านแล้วนะครับ คันเทเขาใหญ่อยู่นะครับ บรรยากาศยามเย็นๆฮะที่บ้านสวนนะครับ หญ้าเยอะมากเลยเพราะว่า วัว เราไม่ได้ปล่อยให้วัวควายเข้านะเพราะว่าเราปลูกของ นะครับ ปลูกผัก นี่ นู่นเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาเศษผักไปทิ้งนะครับด้านในเลย นะเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ปิดให้นะแมคโครเดินออกมาไม่ได้ปิดให้เลย นี่เอามาทิ้งใกล้ๆ นี่ครับ ทิ้งใกล้ๆ บรรยากาศบ้านสวนเราประมาณนี้ครับเนี่ย อันนี้เราเขาขุดดูว่ามันน้ำมันลึกแค่ไหนหรือว่ามันดินมันอ่อนมันลึกแค่ไหนหรือเปล่าหรือว่าขุดหาอะไร นะครับ รถไถไม่รู้ว่าลงตรงนี้ไหมไม่น่าจะได้ลงตรงนี้นะ ตัว เศษผักนะครับที่เรามาโยนลงให้ปลา นะ ปลาขึ้นฮะ ตัวเศษหญ้าที่เขาตัดลงนะครับ ตัวนี้ทำไมดินกระเด็นขึ้นมาแบบนี้ ช่างไม่อยู่แล้ว ช่างหนีกลับบ้านแล้ว นี่เศษผัก เราก็จะโยนลงให้ปลากินกัน นะ ปลาชอบกินใบ เจ้าใบผักกาดนะครับ ครับ มาใหญ่เลยฮะเนี่ย ตัวใหญ่ๆฮะเนี่ย1 ปีนะครับโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เขาดึงแรงมาก โอ้ ปลานิลปลาตะเพียน โอ้ โอ้ นี่ครับบรรยากาศนะครับยามเย็นๆก็มาอยู่แบบนี้สบายใจดีครับ นะครับ ไม่ชอบการวุ่นวายมากมายนะฮะ ไม่ชอบการชิงดีชิงเด่นนะครับ ปวดหัวนะฮะ ไอ การชิงดีชิงเด่นกันนะครับในสังคม นะครับเราอยู่แบบบ้านๆแบบนี้ก็สบายใจครับ ในการทำงานของเราเตนะครับ การอยู่แบบนี้เงียบๆแบบนี้ก็ คือต้องเพียงพอนะครับ ต้องเพียงพอถึงจะอยู่ได้นะครับ ถ้าเรายังไม่เพียงพอ นี่ก็ เป็น ความรู้สึกนะครับความรู้สึกของเรานะครับ หรือว่าเราต้องตัดสินใจว่าเราเพียงพอหรือยังนะครับ ถ้าเรายังไม่เพียงพอเราก็อยู่ไม่ได้นะ ถ้าเราพอเพียงหรือว่าเพียงพอนี่ก็ไม่มีปัญหาครับ อยู่ที่ตัวเราครับ ปลาโตไวมากครับกินทั้งหัวอาหารแล้วก็กินทั้ง ใบผัก โอ้ เราตัวใหญ่ดึงทีเดียวเลย ยุบเลยฮะ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ มานั่ง ดู ตะวันลับฟ้า นะครับ ใบผักกาด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ